สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่เดินสายมูอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube ที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับเดินสายมูวันนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่าอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเส้นทางในรายการของเราก็ต้องเป็นเส้นทางของสายมูแน่ๆเลยนะคะใครที่ชื่นชอบการขอพรการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วดีต่อใจนะคะเราก็จะรวมรวบรวมนะคะนำมาเสนอให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลยค่ะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ฟังไปมูกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปกันที่วัดสัมพันธวงศ์ค่ะไปไหว้ขอพรคุณแม่บุญเรือนกันค่ะ คุณผู้ฟังคะการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะตามโบราณอาจารย์เนี่ยเขาให้ความเชื่อกันมานะคะว่าการขอพรก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการที่เรานำบุญกุศลที่เคยทำทำมานะคะมาแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจนั่นเองและเมื่อพูดถึงการขอพรให้รวดเร็วอย่างทันอกทันใจแล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนก็มักจะมีภาพของหลวงพ่อทันใจแห่งวัดพระธาตุดอยคำหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆที่บุคคลแต่ละท่านนั้นนับถือกันอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะและในตอนนี้ค่ะฝนขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่เลยที่ที่นี่เนี่ยเขามีการพูดกันแบบปากต่อปากกันมาหลายปากแล้วนะคะเขาบอกว่าขอพรได้ผลทันใจไม่แพ้องค์หลวงพ่อทันใจเช่นเดียวกันแล้วก็ฝนก็เชื่อนะคะว่าผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยไปสถานที่แห่งนี้มาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีอีกหลายท่านเลยที่อาจจะไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือที่วัดสัมพันธวงศ์ย่านเยาวราชนั่นเองเป็นการขอพรกับคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนั่นเองค่ะ ที่วัดสัมพันธวงศารามวรวิหารนะคะแห่งนี้ค่ะเขามีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่บุญเรือนเก็บรักษาก็จะเป็นสิ่งของเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะคะที่ถูกจัดสร้างขึ้นมาในสมัยที่คุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนะคะจะเป็นเรือนไทยสองชั้นชั้นบนเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของรูปหล่อเท่าตัวจริงของคุณแม่บุญเรือนเลยนะคะขณะที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเก็บสิ่งของแล้วก็วัตถุมงคลที่ถูกจัดสร้างขึ้นมาในสมัยที่คุณแม่บุญเรือนยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง หลายท่านที่ไม่รู้จักคุณแม่บุญเรือนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ คุณแม่บุญเรือนเนี่ยเป็นใครกันแน่ก่อนที่เราจะไปไหว้ขอพรคุณแม่บุญเรือนกันเดี๋ยวเรามารู้จักคุณแม่บุญเรือนกันก่อนนะคะ สำหรับคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนั้นนะคะ เป็นฆราวาสผู้ทรงศีลที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่เคร่งครัดมากๆค่ะ ท่านเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ ในช่วงที่ท่านปฏิบัติธรรมค่ะ คุณแม่บุญเรือนเนี่ยเขาเริ่มต้นการฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ที่วัดสัมพันธวงศ์กับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งในขณะนั้นก็จะเป็นท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์นะคะ และต่อมาค่ะ หลังจากที่คุณแม่บุญเรือนเนี่ยได้ไปวิปัสสนากรรมฐานแล้วค่ะ ต่อมาสามีของคุณแม่นะคะ ก็ได้อุปสมบทที่วัดแห่งนี้หนึ่งพรรษาด้วยกัน แต่ว่าเมื่อสามีของคุณแม่เนี่ยลาสิกขาไปแล้วนะคะ สามีก็ยังคงมั่นในทางธรรมเป็นอย่างมากนะคะ เขาเลิกสุราเด็ดขาดไปเลย แล้วก็ทำบุญให้ทานเป็นประจำ ทำให้คุณแม่บุญเรือนก็ยิ่งมีความศรัทธาเลื่อมใสมากยิ่งขึ้นค่ะ จนกระทั่งนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ คุณแม่ก็ตัดสินใจออกบวชเป็นชีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรม เพียรฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ที่วัดสัมพันธวงศ์ ซึ่งท่านก็ตั้งใจจะขอปฏิบัติธรรมให้สำเร็จนะคะ อยู่ที่ศาลาวัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้นั่นเอง เป็นเวลา เก้าสิบ วันเลยนะคะ โดยถือศีลแปด บวชเป็นชี แล้วก็นั่งสวดมนต์ภาวนา เจริญวิปัสสนาตามแนวทางของท่านเจ้าพระคุณมหาราชมังคลาจารย์นะคะ ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในขณะนั้นนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นวันที่ แปดสิบเก้า แล้ว คุณแม่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะสำเร็จให้อยู่ในระยะเวลา เก้าสิบ วัน แต่กระทั่งมาถึงวันที่ แปดสิบเก้า แล้วนะคะ ก็ยังไม่สำเร็จธรรมค่ะ ก็เลยเกิดความท้อใจนะคะ ก็เลยกลับไปบ้านสามี เมื่อคุณแม่บุญเรือนอาบน้ำ นุ่งขาวห่มขาว แล้วก็เตรียมตัวจะสวดมนต์ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาแบบหัวค่ำนะคะ ประมาณสักสามทุ่มค่ะ ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นท่านก็ได้เห็นมารดา แล้วก็หลานๆนอนหลับกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาสามทุ่มแล้วในสมัยนั้นเนี่ยสามทุ่มก็ถือว่ามืดมากๆแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาหลับพักผ่อนของทุกคนในบ้าน คุณแม่ท่านเห็นมารดากลนค่ะ ส่วนหลานๆก็ละเมอบ่นพึมพำกันไปตามประสาเด็กๆนะคะ แล้วก็กัดฟันกรอดๆ คุณแม่ก็รู้สึกเกิดธรรมสังเวชเบื่อหน่ายต่อสภาพอย่างนั้นขึ้นมา ในขณะนั้นนะคะ ท่านก็เลยคิดอยากที่จะหลีกหนีออกไปชั่วคราวค่ะ และท่านก็ได้นั่งสมาธิกรรมฐานในห้องพระ จนถึงเวลาประมาณตีสอง ท่านก็เกิดรู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมานะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ หายใจไม่ออก คล้ายว่าตัวเองกำลังจะตาย คุณแม่ก็เลยตั้งสตินะคะ แล้วก็บอกว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตายในตอนนี้เถิด จะได้หมดเวรหมดกรรม ธรรมก็ยังไม่ได้บรรลุเลย น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักค่ะ เมื่อคุณแม่บุญเรือนคิดแบบนั้นนะคะ อาการทุกขเวทนาที่เห็นอยู่นะคะ ก็หายไปแบบหมดสิ้นเลยนะคะ เกิดความสว่างขึ้นมาในตัว มีความใสสว่างอย่างมากนะคะ เมื่อรู้ตัวแล้วว่าบรรลุอภิญญาถึงห้าอย่าง มีพระธรรมเข้าประทับ เมื่อนึกอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรก็ตามนะคะ ก็จะรู้แจ้งแทงตลอดสว่างไสวไปหมดเลย แล้วก็ยังได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วย เมื่อบรรลุธรรมแล้วค่ะ ก็ได้นั่งกรรมฐานต่อไปอีก จนใกล้ตีห้านะคะ ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เข้าไปนั่งในศาลาวัดสัมพันธวงศ์ ที่ที่ท่านได้ไปฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐานที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ว่าจะสำเร็จในเวลา เก้าสิบ วัน พอสิ้นคำอธิษฐานของคุณแม่ปุ๊บนะคะ ก็ปรากฏว่าท่านได้เข้ามานั่งอยู่ในศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่คุณแม่บุญเรือนหายตัวมาปรากฏอยู่ในศาลาวัดค่ะ ก็ได้เผยแพร่ออกไปเลยนะคะ ก็จะมีพระเณรเถรชีอุบาสกคุณแม่นะคะ ต่างก็มารุมล้อมกันด้วยความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ และต่อมาค่ะ คุณแม่บุญเรือนท่านก็ได้อธิษฐานหายตัวจากศาลานะคะ ไปเขาวงพระจันทร์ ซึ่งท่านก็ได้พบกับพระผู้วิเศษที่นั่นนะคะ และได้รับพระธาตุหนึ่งองค์จากพระองค์นั้นกลับมานะคะ พระธาตุก็ยังคงกำเอาไว้อยู่ในมือเลย หลังจากนั้นท่านก็มิได้มีการแสดงฤทธิ์อะไรให้คนชมอีกเลย เว้นแต่อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนนะคะ ในวันที่ท่านได้ ปฏิบัติธรรมนะคะ จนสำเร็จก็ถือได้ว่าอยู่ในระยะเวลาที่ท่านตั้งใจเอาไว้เลยนะคะ ว่าจะขอปฏิบัติธรรมให้สำเร็จอยู่ในศาลาวัดสัมพันธวงศ์นะคะ ก็เป็นเวลา เก้าสิบ วันด้วยกันค่ะ และสำหรับส่วนที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านกำลังรอคอยอยู่นะคะ ก็คือในส่วนของการขอพร เพื่อที่จะให้ได้ผลกับคุณแม่บุญเรือนค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากจะไปขอพรกับคุณแม่บุญเรือนนะคะ บอกก่อนว่าต้องทำการขอในห้องพิพิธภัณฑ์ตรงที่เป็นรูปปั้นคุณแม่บุญเรือน ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าพระพุทธโธคลังเท่านั้นค่ะ ลำดับของการขอพรนะคะ ก็เริ่มต้นจากการกราบบูชาพระรัตนตรัยค่ะ กราบคุณแม่บุญเรือนนะคะ จากนั้นให้เราเตรียมธนบัตรสามใบ จะกี่บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เบื้องหน้านะคะ เราจะหันหน้าเข้าสู่รูปปั้นของคุณแม่บุญเรือนค่ะ ถ้าเราหันเข้าไปแล้วทั้งซ้ายและขวาเราจะสังเกตนะคะ ว่าจะมีตุ่มขนาดกลางสีเขียวอ่อนนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะมีพานครูสีทองวางไว้อยู่ให้เราเริ่มต้นนะคะ นำปัจจัยทั้งสามใบที่เราเตรียมเอาไว้ มาจบขอพรก่อนค่ะแต่เขาเน้นย้ำเอาไว้เลยนะคะว่าการขอพรกับคุณแม่บุญเรือนนั้นให้ขอเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะจากนั้นให้เราเดินไปที่ตุ่มด้านซ้ายก่อนค่ะเมื่อไปถึงตุ่มด้านซ้ายแล้วให้เราขอพรในเรื่องที่เราจะขอเสร็จแล้วก็หย่อนธนบัตรลงไปค่ะถัดมาค่ะให้นำธนบัตรใบที่สองวางลงเอาไว้ในพานครูค่ะแล้วก็ขอพรในเรื่องเดียวกันกับตุ่มใบซ้ายที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจากนั้นเมื่อมาถึง ตุ่มด้านขวานะคะจุดขอพรจุดสุดท้ายก็ให้เราขอพรแล้วก็วางธนบัตรใบที่สามลงไปจากนั้นก็ให้กล่าวถึงพรที่จะขอภายในตุ่มใบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันเสร็จพิธีการขอพรคุณแม่บุญเรือนนั่นเองค่ะด้วยการขอพรบนบานกับคุณแม่บุญเรือนนะคะจะต้องบนด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะว่าถ้าเรื่องที่เราจะขอพรบนบานเอาไว้ประสบผลสำเร็จจะนำกล้วยน้ำว้ากี่หวีกี่เครือมาแก้บนนะคะก็ว่าไปตามกำลังของผู้ที่บนบานขอพรกันได้เลยแล้วแต่เลยนะคะว่าแต่ละคนนั้นจะบนบานกันกี่หวีหรือว่ากี่เครือก็ขอคุณแม่ได้เลยนะคะสำหรับในการขอพรนั้นค่ะก็จะมีการสวดมนต์นะคะบทในการบนบานโดยเฉพาะเลยซึ่งผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์เขาก็จะเป็นผู้นำสวดซึ่งหากว่าตั้งการบนบานก็ลองติดต่อไปในห้องพิพิธภัณฑ์ได้เลยตลอดเวลาที่เปิดทำการนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนนะคะอีกหนึ่งสถานที่เลยที่สายมูทุกท่านต้องไปกันนะคะหากว่าใครที่รู้สึกอยากจะหาที่พึ่งทางใจหรือว่าอยากจะขอพรเอาไว้เป็นสิริมงคลหรือว่าใครที่อยากจะบนบานคุณแม่บุญเรือนนะคะก็ไปกันได้เลยนะคะที่วัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้นั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับเดินสายมูแล้วนะคะครั้งหน้าจะพาคุณผู้ฟังไปมูกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ